การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเขาขาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาขาด ตั้งอยู่ที่หมู่แปด ตำบลตะเบาะ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดยนายสุจินดา บัวสิงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาขาด จำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น แปด คน โรงเรียนบ้านเขาขาด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน จุดเน้นในการพัฒนาการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านเขาขาด นำโดยผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ มีการระบุองค์ประกอบตัวชี้วัดการประเมินการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนชัดเจน โรงเรียนบ้านเขาขาด มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพ การจัดการศึกษาในระยะ สามถึงห้า ปีที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม สมรรถนะหลัก และความโดดเด่นเฉพาะของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านเขาขาด มีการสื่อสารและสร้างความตระหนักให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมชี้แจง แนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพของสถานศึกษา ให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ และร่วมลงมือขับเคลื่อน โรงเรียนบ้านเขาขาด มีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามบริบทของสถานศึกษา มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรมในระยะ สาม ปี ที่สะท้อนการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ระบบ บี เค เค Model และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาขาดมีระบบประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ สี่จุดหนึ่ง ผลการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านเขาขาดมีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างเป็นรูปธรรมในระยะ สาม ปีที่สะท้อนการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเขาขาด พัฒนาสู่มาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รู้เท่าทันเทคโนโลยี มีจิตสาธารณะ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชิดชูความเป็นไทย โดยพัฒนาผ่าน สาม โครงการ หนึ่ง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ สอง โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ สาม โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับดีเลิศ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับดีเลิศ สี่จุดสอง ผลการพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเขาขาดจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ และกลยุทธ์ของโรงเรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา อย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบ บี เค เค Model และวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่จุดสาม ผลการพัฒนาด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านเขาขาด จัดหลักสูตรภายใต้พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความถนัด ความสนใจของนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้ผู้เรียนและครูมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี สร้างโอกาสการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ประยุกต์ใช้ความรู้ให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน สี่จุดสาม ผลการพัฒนาด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านเขาขาด จัดหลักสูตรภายใต้พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สี่จุดสี่ นวัตกรรมที่ใช้ในการขับเคลื่อน โรงเรียนบ้านเขาขาด มีนวัตกรรมที่ใช้ในการขับเคลื่อน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เช่น นวัตกรรม สามทอ โคดดิ้งพิชิตเวลา โดยผ่านกระบวนการ บี เค เค Model และขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ รางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาขาด ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีมาก ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา นายสุจินดา บัวสิงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาขาด ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ด้านผู้บริหาร การประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี coding ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมครูและผู้บริหารอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลที่เกิดขึ้นกับครู นางสาวออนอุมาชินมาลา ครูโรงเรียนบ้านเขาขาด ได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบตามตัวชี้วัดที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จของการค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน เด็กหญิงกุลธิดาเล็กสมบัติ นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่หก โรงเรียนบ้านเขาขาด ได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบตามตัวชี้วัดที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จของการค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง